ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับ map อนิเมะแวนการ์ดออไม่ใช่ วันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ ซึ่งก็ไม่เชิงว่าใหม่เท่าไหร่แต่ใหม่สำหรับช่องเรามาก นั่นคือ Seven Knights Re:BIRTH นั่นเอง ก็เป็นเกมที่ผมโดนเพื่อนป้ายยามาแล้วก็ ติดงอมแงมมากๆ กันน่าจะติดแบบ เรียกว่าไงอ่ะเหมือนเด็กติดนมแม่ประมาณนั้นอะติดมากผมเล่นแบบแทบไม่ออกจากเกมเลยอะ ฟาร์มตลอดเวลาครับ มีไปพักบ้าง เออ ก็แต่ตรงตรงนี้ก็ลดมาละ เออ เริ่มเสพติดน้อยลง เกมแม่งสนุกจริง ของดี ของดีมากๆ โอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีตัวละครใหม่เข้ามา ซึ่งก็ เออ เราจะมาสุ่มคางุระนั่นแหละ แต่กังวลอยู่เพราะว่าเพชรเรามันก็ น้อยโคตร แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะผมมั่นใจในดวงของตัวเองว่าว่าเราจะสุ่มได้อย่างแน่นอน เออไม่จริงก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ยินดีต้อนรับจ้า
แต่ถ้าเราสุ่ม สี่พัน เพชรนี้แล้วมันได้คางุระ เราจะหล่อทันที เออ แล้วจะมีดองอยู่อีกสิบใบด้วย เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไว้เปิดตู้ไหน เพราะไอไอตู้ที่แล้วผมเหมาหมดแล้วครับ ได้ทุกตัวแล้ว มีโฮมาแจกฟรีอะเนาะ ไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
เชียค้าง ค้างเลยทีเดียวเชียว ปกติมันไม่ค้างขนาดนี้นะทำไมมันค้างกันนี่ อ๋อ พออัดคลิปด้วยแหละ เล่นปกติมันไม่ค้างครับ แต่พออัดคลิปมันก็จะ ค้างโคตร เอ้ย ไอ้เหี้ย เอาละ หรือ สี่พัน เพชรเราจะไม่ได้ใช้กันนะ อืม มันอาจจะมาตั้งแต่โลแรกเลยก็ได้ อึ๊บ
ปีศาจตัวสุดท้ายที่เหลือ
<gasps> ไอ้เหี้ยมาจริง
สังเวยจากดาบโอโรจิเล่มนี้
โอ้โอ้มีกระตุกนิดหน่อย เกมมันเวอร์มากเลยนะ
เครื่องสังเวยอยู่
เชี่ยเหี้ยสิบโลแรกได้เลย แล้วคือผมจะสุ่มแค่สี่ศูนย์ด้วยนะ เออ แปลว่า ผมเออสายฟรีอ่ะเอออยากเก็บไว้ตู้หน้ามากกว่า เชี่ยคางุระ สวย เออผมไม่เคยดู แล้วก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น เจ็ด เค เวอร์ชันเก่านะ ผมก็โดนเพื่อนป้ายยามาแล้วก็มาลองเล่นดู บอกตรงๆ ดวงโคตรดี คือผมอะมักจะดวงดีกับตั๋วทอง แต่ไอตู้บนอะดวงหมามาก แทบจะไม่เคยหลุดการันตีเลยด้วยตู้บนอะ โดนการันตีทุกรอบ แล้วปัญหาคือคลิปเพิ่งสองนาที กูจะทำยังไงให้คลิปมันยาวพอลงได้วะเนี่ย ทำเป็นคลิป short เหรอผมไม่เอาคลิป short คนดูน้อยอะเออ โอเค เอ่อ งั้นเดี๋ยวไปสุ่มตู้บนไหม เออ เพราะว่าผมมีเพชรเหลืออยู่ สี่พัน ใช่ไหมล่ะ ตู้บนเนี่ยน่าจะอีกประมาณสองโล น่าจะใกล้การันตีแล้ว เออ ไปตู้บนกันดีกว่าเนาะ คือไม่ใช่อะไร เพราะว่าถ้าหยุดแค่ตู้นี้ตู้เดียวแล้วแบบปิดคลิปไปเลยเนี่ย คลิปมันสั้นเกิน อืม ใช่ โอเคมา ก็เหลืออีกสองโลครับ ก็คือ สองพัน เพชร ก็จะการันตีแล้ว ผมไม่ขออะไรมาก ขอแค่มันอยู่ใน tier list พวกเนี้ย เออ ขอแค่นั้นเลย ถ้าได้แบบ เอ่อ มันชื่ออะไรนะ ลูลี่ป่ะ เออ ก็จะดีมาก เพราะว่าไม่มีตัว damage ตีกิว ทีมเวทกูใช้บัตรข่าวยิงอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่ปกติมันต้องลื่นอย่างนี้ เออ มัน มัน มันไม่แหลกขนาดรอบแรก งงเลยว่าทำไมรอบแรกมันแหลก หรือคนเล่น โอ้ยเกลือ มันโดนการันตีอยู่แล้วครับ ตัวเนี้ย ผมไม่ได้หวังอยู่แล้ว มันโดนการันตีมา ทุกตู้ โอ้ ตัวดีด้วย ตาม ตาม rate ตาม rate ขอวิกตอเรียเยอะได้ไหม จะเอาไปทำดาวครับ ปั้นไอ้นี่ ไฮดราสิบ อันนี้มันการันตีแล้ว มันได้อยู่แล้ว อยู่กับว่าเป็นตัวอะไรแค่นั้นเอง โอ้โอ้แหลกด้วยเมื่อกี้ โหเหี้ยทองทั้งทองทั้งห้าใบอ่ะ สี่ใบดิ ถ้าไม่นับการันตี ไม่ให้กูสักหน่อยเหรอ โอ้เฟิงเยี่ยน ได้อยู่ได้อยู่ เราจะทำเฟิงเยี่ยน ซี หก พอดี ตัวอร่อย อืม โอเค ตัวนี้ผมกินไปเยอะ ไม่เหลือเลยโนโฮเนาะ เดี๋ยวต้องเก็บไว้สักตัว โอเค ตัวอร่อยเหมือนกัน ไม่รู้เอาเลไว้ทำไมอ่ะ หรืออาจจะได้ลงมั้ง ปึ๊บ โอ้ ตรง rate โอเค มันชื่ออะไรนะ เอ่อ ลีน่า ใช่ ตัวเติม สามสิบห้า บาทนั่นแหละ ซึ่งผมก็เติมไปครับ สามสิบห้า บาท ก็เลยได้ลีน่ามาหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็น ซี หนึ่ง แล้ว ถ้า ซี สอง มันจะบวกคีแดม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งผมจะได้มาก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันหันหลังให้เราใช่ปะ เออ ไม่ได้ดู มัวแต่ฝอย โอเค คลิปมันยังสี่นาทีอยู่เลยอะ เอาไงดี เออ ปิดตรงนี้แหละ ไอ้ยังง่ายๆ คือ เข้าใจไหม อยากเก็บเพชรเอาไว้ซื้อพวกกุญจงกุญแจบ้าง เพราะเราต้องซื้อกุญแจรายวันเนี่ย สำหรับสายฟรีซื้อห้าสิบ ยี่สิบกล่องก็คือพันเพชร เหลืออีกพันหนึ่งไว้ทำ นู่นนี่ เผื่อกูจะเอาเพชรไปซื้อทองอีก อ้าว หวานเจี๊ยบ สี่สิบใบ ทองอีกหนึ่งล้าน เชื่อไหมในเนี้ย กูดีใจทองที่สุดละ แม่งขัดสน ขัดสน คือก่อนหน้านี้เนี่ยเกมเพิ่งแจกไปอีกเจ็ดตัว ตอนเช้า เออ ซึ่งมันก็ซูมไปแล้วแหละ แต่นั้นนอกรอบเนาะ ไม่ได้อัดไว้ ลืมไง ไม่ใช่หรอก คือจริงๆฝนมันตกหนักครับ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เลย เพิ่งได้อัด เอาเกมมา บอกก่อนว่าตอนนี้อัดอยู่ตอนนี้กับตอนที่สุ่มคางุยะไปเนี่ย คางุระ เออ ใช่ ค่อนข้างห่างกันพอสมควรหลายชั่วโมงแล้ว อ่ะ โอเคมา ก็สังเกตว่าอีก เก้าสิบ ครั้งจะการันตีเพราะผมสุ่มไป สิบ ครั้ง เอ่อ นอกรอบ ไป เอาจริงในนี้เนี่ย อยากได้ อยากได้วานิซ่า เออ จริง หรือมิลคีก็ได้สักตัวหนึ่งอะ เพราะอีกตัวนึงเราสามารถแลกจากกระดานได้ ส่วนไอ้ข้างใต้ตรงเนี้ย อยากได้ไอ้เนี่ย ซี สอง อะ มันชื่ออะไรนะ ลีน่า เออ ลีน่า ซี สอง ลิลลี่เนี่ยเอามาลงเจ้า กิล เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นไอ้ มันชื่ออะไร เซราป่ะ เออ สักตัวนึงอะ ผมไม่ได้ปั้นไว้เพราะว่าขี้เกียจ ส่วนเฟิง เฟิงเรา สิบสอง ดาวแล้วอะ มี สิบสอง ดาวดิ หก สี่หก แล้ว มีตัวไหนแทนได้ไหม แบบเก่งๆ ใช้ได้ยาวๆ อะไรพวกเนี้ย เอาเฟิงออกใส่ ใส่ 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 ไม่ ไม่มีเลยเหรอ จิน จิน จินก็น่าสนใจนะ แต่ไม่ได้ปั้นเลยอะ เอ่อ อ่ะ ลูซี่แล้วกัน เอาไว้ลงไฮดรา เพราะตอนนี้ไฮดราสิบก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่ มา ยี่สิบใบ กูก็ขออย่างนั้นทุกครั้งแหละ มึงไม่เคยให้กูไง <laughs> ทำไม พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เฮียสิบโลได้คางุระแม่งก็ดวงหมาจังเลย ไม่ใช่หมาสิดวงเทพเออ เป็นสีทองที่คุ้นเคย และก็เป็นใบเดียวที่กูคุ้นเคยเช่นกัน คาริน คารินเก่งปะวะ ไม่รู้สิ ส่วนมากผมจับย่อยหมดเลยเออ คารินผมไม่ได้เก็บสักตัว ย่อยล้วน โอเคเกลือ ตู้นี้กูไม่เคยหลุดการันตีเลยนะ จริงๆ ผมไม่เคยสุ่มตู้นี้แล้วได้ก่อนการันตีสักครั้งเลย การันตีล้วนทุกรอบ ไอ้ตู้ตัวทองอ่ะยังพอไอ้นี่อยู่ พอหลุดการันตี ก็ไม่บ้างอ่ะก็เยอะ โอ้โอเค สวยสวยสวยวิกตอเรียกับลูซี่ ก็ดาวยังไม่สี่หกปั้นไปเรื่อยๆ แต่กูเจ็บใจตู้นี้มากเลยว่ะแม่ง ผมฟาร์มทั้งวันอะได้มาสองใบสองใบนี่คือดวงดีชิบหายเลยนะ เพราะผมได้กล่องมาแค่สามกล่อง เปิดมาได้ตั๋วสองใบนี่คือแบบ ดวงเทพมากแล้ว อืมจริงๆ ส่วนตัวยี่สิบใบอันนี้ ผมคงไม่สุ่มต่อแล้ว เพราะว่าผมอยากได้แค่สี่ศูนย์ ก็ในอนาคตมันก็ลดเหลือมาเรื่อยๆแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบสุ่มมากหรอก เก็บไว้ตู้หน้าดีกว่าอีกสองสัปดาห์ เพชรก็ไม่หมดเพชรก็ไม่มีด้วยตอนเนี้ย เจี๊ยขอบคุณมากเลยที่แม่งออกก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน คือตอนแรกก็จะมาสุ่มแค่ตู้คางุระแล้วก็ไป แต่มันบังเอิญว่ามัน ออกง่ายไปหน่อย อืม ดีแล้วที่มันออกง่าย เพราะถ้ามันไม่ออกง่ายเนี่ยเพชรสี่พันตอนนั้นก็คงไม่น่าพอจะการันตีอยู่แล้วแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ ขอฟาร์มต่อ ก็อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ลง ครั้งคราว อืม โอเค ไปจริงๆละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย